สวัสดีครับทุกๆคน วันนี้เราจะพาครอบครัวไปเที่ยวที่นอร์เวย์ โลโฟเทนใช่เปล่าลูก เอลลี่ไม่เคยไป แต่ผมเคยไปกันแล้ว วันนี้ก็แพ็คของกันเสร็จแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะไปกันนะครับ รถคันเก่าคันนี้เลอะเขอะขะเปลี่ยนล้อเสร็จเรียบร้อยแล้ว ยังไม่ได้ไปล้าง แต่ว่าคงจะไม่ล้างเพราะว่าฝนมันจะตกทางเหนือ จากเฮลซิงกิไปที่เมืองโอที่นอร์เวย์ก็อยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบหก กิโลเมตร ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ โอเค เราแพ็คของเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไปกันตรงนี้เป็นที่จอดที่ดีมากเลยนะครับ ลูกสาวกำลังกินนมอยู่ แล้วก็ตรงนี้เขาก็มีที่จอดให้สำหรับรถบ้านหรือว่าใครจะมาแคมปิ้งจอดนอนก็ต้องไปข้างในนู้นนะ ที่กาซ่าที่นู่นจะมีเคาน์เตอร์ไปจ่ายตังค์เอา ผมก็ไม่รู้ว่าคืนละเท่าไหร่ก็คงไม่แพงหรอกมีปัญหากับขยะ กำลังมีปัญหากับขยะ ใครเนาะเราทิ้งขยะเนี่ยมั่วซั่วเนี่ยเออเอลเล่ไม่ชอบเลย พ่อก็ไม่ชอบเนี่ยดูสิ มาทิ้งขยะตรงนี้ได้ยังไง
อ่ะอ่ะไม่จับนะ
ไม่จับนะลูกไม่เอาไม่เอาไม่จับ อืมมันสกปรกลูก สกปรก เราอยู่ที่เขตปื้อหายาร์วีตอนนี้ แล้วก็ เอ่อวัสกิแกลโลจากตรงนี้ก็อยู่ประมาณ ประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตร ตอนนี้เราก็ได้มาจอดนอนตรงนี้ ที่ perfect มาก เห็นไหมที่กว้างเลย วันนี้รู้สึกว่าคนน้อยมากเลยไม่มีรถเลยเนี่ย ตอนนี้เวลาอยู่ สามทุ่มครึ่ง เราก็ ว่าจะมาจอดตรงนี้เพราะว่าตรงนี้ วิวสวยมากเลย นี่มีสะพานมีทางเดินด้วย Good morning ครับ ตอนนี้เราจะกินอาหารเช้าของเรากัน
ข้าวหมูแดง
ดูสิข้าวหมูแดง วันที่สองนี้ผมได้ขับมา เลยโอ้โหประมาณสามสิบสองกิโลเมตรนะครับ แล้วผมก็มาจอดตรงนี้ เป็นที่จอด แบบ โล่งๆนะที่ใหม่ด้วย เขามีศาลาสีแดงอยู่ข้างใน แล้วก็มีถังขยะแต่ไม่มีห้องน้ำนะครับ คืนที่สองแล้วที่เราจะนอนในรถกัน ตอนนี้เราอยู่ที่สวีเดนนะครับ สวีเดนมีที่จอดเยอะมากเหมือนกันนะฮะ คือที่จอดใหญ่เนี่ยมันมีน้อย แต่ว่าที่จอดเล็กๆเนี่ยมีเยอะ มีเยอะแบบ เรายังขำกันอยู่เลยว่า ทำไมเขาทำที่จอดเล็กๆเนี่ยเยอะ มาก รู้สึกว่าจะทุกหนึ่งกิโลเมตรแล้วก็ เป็นช่วงๆไป ที่นี่ มีห้องน้ำ ให้ใช้อย่างดีเลย แล้วก็มีปั๊มน้ำมัน แล้วก็มีที่จอดสำหรับ แคมปิ้ง รถบ้านโดยเฉพาะ ตรงนู้นนะครับ แล้วก็รถ พี่ๆรถสิบล้อเขาจอดกันที่นี่ แล้วผมก็ไปเนียนจอดตรงนี้ อากาศ ฝนก็คงจะตก อย่างที่เห็น ตกมาแล้วด้วยปล่อยๆนิดหน่อยนะครับ มนุษย์เมียเขา ได้จัด ที่นอนให้เราอย่างดี เรามี
ไฟ
เรามีไฟ เรามีห้องน้ำ แล้วก็
ถุงนอน
ถุงนอน ผมแนะนำให้เอาถุงนอนดีๆนะครับ แล้วเราก็มีอาหาร เดี๋ยวอันนี้ก็จะมาติด มาติดช่องตรงนี้ แต่อันนี้เปิดไว้ก่อน ตอนนี้กำลังดู ดูดาว แต่ไม่เห็นดาว เห็นแต่เมฆ
ฮัลโหล
<laughs> ลูกน้อยชอบมากเลย มีไฟ ติดไฟกัน ติดไฟกันเอาไว้
เอาน้ำไหม
อืม
ไม่เอา
โอเค เดี๋ยวเราจะจะนอนกันนะครับ มาบ๊ายบาย บ๊ายบาย อืม
ห้องทิ้ง ส้วม รถบ้าน ห้องน้ำสะอาดมาก ห้องน้ำผู้ชาย อันนี้ห้องน้ำสำหรับคนพิการแล้วก็เปลี่ยนผ้าอ้อมเด็ก